พลเรือโทปกครองมนธาตุพลินเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือในฐานะโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่าตามที่ศูนย์สนับสนุนข้อมูลการแจ้งเตือนภัยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้รายงานสภาพอากาศในช่วงเดือนกันยายน 2565 ว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนส่งผลทำให้ร่องมรสุมกำลังแรงเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในระยะนี้รวมทั้งเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำเหนือเขื่อนเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นโดยจะส่งผลให้ในช่วงฝนตกหนักอาจมีผลกระทบในน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาล้นเขื่อนแนวป้องกันซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่พลเรือโทปกครองกล่าวต่อว่าจากสถานการณ์ดังกล่าวพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือได้สั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยพื้นที่ต่างๆของกองทัพเรือรวมทั้งหน่วยงานต่างๆของกองทัพเรือเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติเชิงรุกให้มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีโดยบูรณาการและประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่อย่างต่อเนื่องรวมทั้งให้มีการสำรวจความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนพร้อมทั้งติดตามการแจ้งเตือนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ